สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์หกสิบรุ่นเก่านะผม นี่นะผมนี่แบงค์หกสิบรุ่นเก่านะผม เห็นไหมทุกคนแบงค์หกสิบรุ่นเก่านะผม เห็นไหมทุกคนแบงค์หกสิบรุ่นเก่า นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหม นะครับเห็นไหม ข้างหลังถามว่าข้างหลังเป็นไงเนี่ยให้ดู ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะผม ข้างหลังเป็นอย่างนี้นั่นเองนะผม ของแบงค์หกสิบ นะครับ อันนี้คือข้างหน้านะผมอันนี้ข้างหน้านะครับ เห็นไหม นะครับผม อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ